สรุปผลการดำเนินงานเชิงนโยบาย ประจำปี 2568 รองศาสตราจารย์เจ๊กเลาะแขกพงศ์รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร การมุ่งดำเนินงานเพื่อบรรลุตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ภายใต้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ กำกับดูแลกองบริหารทรัพยากรบุคคล เพื่อพัฒนาบุคลากรสายวิชาการ ให้มีตำแหน่งทางวิชาการสูงขึ้น และคุณวุฒิปริญญาเอกสูงขึ้นตามเป้าหมาย พัฒนาบุคลากรสายวิชาการให้มีสมรรถนะ และทักษะด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษคล่องแคล่วตามเกณฑ์มาตรฐาน พัฒนาผู้บริหารทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนทุกระดับ เพื่อรองรับการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย กำกับดูแลงานวินัยและนิติการ การจัดทำประกาศ ระเบียบ และข้อบังคับต่างๆ ของมหาวิทยาลัย กำกับติดตามการควบคุมภายใน ภายใต้การดำเนินงานของกองคลัง มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ การดำเนินงานรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร สนับสนุน ส่งเสริมให้กองบริหารทรัพยากรบุคคล ขับเคลื่อนงานอย่างเป็นระบบ มีแผนงาน มีคณะทำงาน และกำหนดรูปแบบวิธีการที่เหมาะสม ตลอดจนประสานความร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งส่วนราชการในสังกัดมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ขับเคลื่อนการทำงานแบบมีส่วนร่วม และเป็นเอกภาพ ผลการดำเนินงานในปี 2568 ณ ปัจจุบัน บุคลากรสายวิชาการดำรงตำแหน่งทางวิชาการสูงขึ้นจำนวน 138 คน คิดเป็นร้อยละ 31.94 จำนวนบุคลากรสายวิชาการ มีคุณวุฒิปริญญาเอกสูงขึ้นจำนวน 148 คน คิดเป็นร้อยละ 31.96 จำนวนบุคลากรสายสนับสนุนพัฒนาสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นจำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 4.27 การพัฒนาสมรรถนะและทักษะด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ กองบริหารทรัพยากรบุคคลได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การสำรวจสมรรถนะด้านภาษาอังกฤษ การจัดอบรมเตรียมความพร้อม การกำหนดเกณฑ์มาตรฐาน และการจัดสอบวัดระดับความสามารถด้านภาษาอังกฤษ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากศูนย์ภาษาอังกฤษ คณะศิลปศาสตร์ ผลการสำรวจ ปัจจุบันมีบุคลากรสายวิชาการ ที่มีสมรรถนะด้านภาษาอังกฤษผ่านเกณฑ์มาตรฐานจำนวน 152 คน คิดเป็นร้อยละ 32.82%ผ่านการสอบวัดระดับมาตรฐาน หลังจากอบรมเตรียมความพร้อมจำนวน 33 คน คิดเป็นร้อยละ 24.62 จากผู้เข้าสอบทั้งหมด มีจำนวนที่ต้องอบรมพัฒนาจำนวน 300 คน หรือร้อยละ 64.80 ซึ่งคณะกรรมการจะดำเนินการจัดทำหลักสูตร และจัดการอบรมตามความเหมาะสมต่อไป ด้านงานวินัยและนิติการ สนับสนุนส่งเสริมความมีระเบียบวินัย การยกย่องเชิดชูเกียรติ การเคารพในสิทธิและหน้าที่ระหว่างกัน การเคร่งครัดปฏิบัติตามจรรยาบรรณบุคลากร รวมทั้งการดำเนินคดีในชั้นศาล และการจัดทำประกาศ ระเบียบ และข้อบังคับต่างๆ ของมหาวิทยาลัย ประกาศเรื่องการสร้างความเสมอภาคในการบริหารทรัพยากรบุคคล ระเบียบว่าด้วยเงินรายได้ฉบับที่ 2 ระเบียบว่าด้วยการบริหารโครงการเงินทุนหมุนเวียนเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ข้อบังคับว่าด้วยคณะกรรมการบริหารทรัพยากรบุคคล ข้อบังคับว่าด้วยคณะกรรมการบริหารความเสี่ยง ข้อบังคับว่าด้วยคณะกรรมการตรวจสอบ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ การตรวจสอบรายงานข้อมูลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน หรือ ITA ของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จัดทำโดยงานวินัยและนิติการ ร่วมกับฝ่ายที่เกี่ยวข้อง คาดว่าในปีนี้จะมีผลการประเมินที่สูงขึ้น การควบคุมภายในซึ่งอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกองคลัง ถือเป็นกระบวนการดำเนินงานที่สำคัญ และเกี่ยวข้องกับผู้บริหารทุกระดับ และบุคลากรทุกคนที่จะต้องปฏิบัติเป็นส่วนหนึ่งของงานประจำ เพื่อให้มั่นใจได้อย่างมีเหตุมีผลว่า การดำเนินงานจะบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ และเป็นรากฐานสำคัญประการหนึ่ง ของการพัฒนาดำเนินงานสู่เกณฑ์คุณภาพการศึกษา เพื่อการดำเนินงานที่เป็นเลิศ เอ็ดเด็กต่อไป